ท่านผู้ชมคะเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเครือข่ายแท็กซี่กว่า สี่หมื่น คันนะคะนำโดยคุณวิทูลแนวพานิชประธานประธานสหกรณ์แท็กซี่สยามก็เข้าไปยื่นหนังสือนะคะกับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเพื่อที่จะแสดงเจตจำนงในการร่วมกันแก้ปัญหาเรื่องแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารนะคะเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้ถือเป็นปัญหาอันดับต้นๆที่มีการร้องเรียนต่อศูนย์รถโดยสารสาธารณะนะคะซึ่งวันนี้นะคะผู้ที่เกี่ยวข้องก็ร่วมพูดคุยบนเวทีค่ะซ้ายมือดิฉันเลยนะคะก็คือคุณวิทูลแนวพานิชประธานสหกรณ์แท็กซี่สยามค่ะ ท่านที่สองนะคะก็คือคุณปรีชาอันทชัยตัวแทนโชเฟอร์แท็กซี่เรานะคะสุดท้ายค่ะคุณสำเร็จมูรคาก็เป็นตัวแทนโชเฟอร์แท็กซี่เช่นเดียวกันสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะถามในส่วนคุณวิทูลนะนะคะเอ๊ะทำไมแท็กซี่เรา สี่หมื่น กว่าคันถึงได้พร้อมอกพร้อมใจแสดงเจตจำนงขนาดนี้คะ
ครับผมนำเรียนก่อนนะครับว่าแท็กซี่มิเตอร์เกิดขึ้นมาที่กรุงเทพนี่ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วตอนนี้ก็แพร่หลายออกไปสู่ต่างจังหวัดนี่ก็ จำนวนค่อนข้างมากแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าตอนที่มีครั้งแรกก็ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับ ประเทศเรานะครับเพราะฉะนั้นในการที่เอาของใหม่มาใช้เนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกันโดยตลอดแต่ปัญหาของแท็กซี่เองในบ้านเราเนี่ยเกิดปัญหาอย่างต่อเนื่องมาหลายปัญหาและไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหา อย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราค่าโดยสาร ซึ่งคนนั่งบอกว่าแพงคนให้บริการบอกว่าถูกนะครับ <laughs> ในเรื่องของ เชื้อเพลิงที่เคยใช้กันมาและมีการปรับขึ้นมามีการต้องเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นแก๊สปัญหาอื่นๆหรือมาตรฐานของผู้ขับเองหรือ ด้านการบริการเองนะครับหลายๆเรื่องมันเป็นปัญหาซึ่งไม่ถูกนำมาแก้ไขแล้วก็ถูกนำ เป็นปัญหาที่ไปมีผลกระทบกับผู้ใช้บริการนะครับทั้งๆที่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ผู้ใช้บริการเนี่ยเป็นผู้ที่มี บุญคุณต่อผู้ผู้ขับรถแท็กซี่แต่กลับว่าภาพออกไปแล้วไปสะท้อนก็คือผู้ขับแท็กซี่กลับไปสร้างปัญหาให้กับผู้ใช้บริการโดยการปฏิเสธและนับวันก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นหรือแพร่หลายมากยิ่งขึ้นนะครับจากจากเรื่องดังกล่าว ก่อนหน้านี้ก็จะโยนภาระกันนะครับว่าเป็นเรื่องของขนส่งที่มีผู้ที่ออกกฎระเบียบและเป็นผู้ที่บังคับใช้ตามกติกาตามกฎหมายเป็นคนที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ทางตำรวจเองทางขนส่งเองก็อ้างว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่เพียงพอจะต้องให้ทางตำรวจได้ช่วยเพราะฉะนั้นในมาตรการเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยหลายรูปแบบแล้วก็ใช้กันมาต่อเนื่องนานแต่ผล
แต่ก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ผลของมันก็กลับว่าย้อนสอนนะครับว่ามีมีปัญหาเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเราฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเป็นคนขับรถแท็กซี่หรือสหกรณ์แท็กซี่ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่ให้บริการอย่างนี้คิดว่าถ้าเราจะโยนไปเนี่ยปัญหาที่แท้จริงคงไม่ได้รับการแก้ไข อะไรเราจะลงไปแก้ปัญหาเองเราไม่มีอำนาจใดๆเลยนะครับก็คิดว่า จากผู้เราเราเนี่ยที่จะต้องไปประสานกับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ขับเองกับส่วนราชการเนี่ยน่าจะต้องมาล้อมวงคุยกันแล้วนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีใครแสดงเจตนารมณ์ตรงนี้ก่อนทางเครือข่ายจึงได้ประชุมและได้ข้อยุติร่วมกันว่าเราต้องแสดงเจตนารมณ์ก่อนนะครับว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับทางขนส่งในการที่แก้ปัญหาทำอย่างไรถึงจะนำไปสู่การแก้ปัญหาแท็กซี่ไม่ปฏิเสธหรือปฏิเสธก็ต้อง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 น้อยจริงๆนะครับ
สุดวิสัยจริงๆ อืมค่ะคราวนี้ถามตัวแทนโชเฟอร์แท็กซี่คุณปรีชาเคยปฏิเสธผู้โดยสารไหมถามจริงๆ
เคยครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าไปแล้วมันไม่คุ้มครับ
หมายถึงยังไงฮะเรียกไปไกลมากหรือไปในที่ที่รถติดเหรอคะ
ไปในที่รถติดครับ เราต้องปฏิเสธเพราะว่าเป็นความอยู่รอดของเราครับ
อ๋อ
ว่าไม่ปฏิเสธก็ไม่ได้ครับถ้าไปแล้วมันไม่คุ้มเรากลับไป
แล้วเวลาปฏิเสธบอกเขาว่ายังไงไม่ไปหรอกรถติดหรือว่าอ๋อจะไปส่งกะหรือว่าแก๊สหมด
ก็ ส่วนมากจะเป็นส่งกะนะครับ
อ๋อก็จะอย่าให้เสียน้ำใจบอกส่งกะ
ครับผมเพราะว่าเราต้องพูดวิธีคำพูดเราต้องพูดจาดีหน่อยการบริการของเรา เพื่อความอยู่รอดของเรานะครับ เพราะว่ากลับไปปุ๊บถ้าไปอู่เขาจะปรับเรา
ถ้าไปช้านะ
ถ้าส่ง ช้าครับส่งกะไม่ทันครับจะเป็นแบบนี้
อืมแต่สมมุติว่าถ้าเกิดไปในที่ที่ไม่ติดเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเลยเวลาส่งกะจะได้ไหม
ก็ในที่รถติดเขาก็ปรับอยู่ดีครับ ถ้าถ้าถ้าไปที่ไม่ติดใช่ไหมครับ
อืม
กลับอู่ถ้าเกินเวลาเขาปรับเราอยู่แล้ว
ค่ะ
การปฏิเสธผู้โดยสารก็คือเพื่อความอยู่รอดของเราครับ
งั้นสรุปก็คือสองอย่างหนึ่งเราคิดว่าไปแล้วรถติดมันไม่คุ้ม
ครับ
ไม่คุ้มกับที่ต้องมาจ่ายค่าปรับใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใกล้เวลาส่งกะ รถติดเฉยๆเราไปไหม
ไปได้ครับ ตรงนั้นไปได้
ถ้าไม่ใกล้เวลาส่งกะนะ
ครับ
อ๋อค่ะเข้าใจคราวนี้คุณสำเร็จเคยปฏิเสธผู้โดยสารไหม
ยอมรับว่าเคยครับ เพราะว่าจริงๆผมให้บริการผู้โดยสารในสนามบินนะครับ
ด้วยเหตุผลอะไร อืม
จริงๆแล้วถ้าหากไปส่งที่โรงแรมเนี่ยและโรงแรมก็จะมีผู้โดยสารต่อเนื่อง บางครั้งเนี่ยด้วยเราบางครั้งก็มีงานด้วยนะครับ งานนอกรับ
ลูกค้าประจำนัดไว้อืม
ลูกค้าประจำอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราไม่ได้เปิดไฟว่าง เราคิดว่าครั้งเนี้ยเราไปส่งผู้โดยสารถึงสถานที่เสร็จเนี่ย
ค่ะ
เป็นเที่ยวสุดท้ายเพื่อจะไปรับงานต่อ หรือว่าไปทำธุรกิจอื่นๆต่อแต่เราไม่ได้ไม่ได้ปฏิเสธโดยแบบ
อืม
ไม่ได้ไปพูดแค่คำนั้นไม่ได้เราก็แค่ต้องมีเหตุผลให้ผู้โดยสารได้ได้เข้าใจเราด้วยนะครับ ผมก็เชื่อว่าผู้โดยสารก็คงเห็นใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเหตุผลที่ฟังได้นะครับ
ค่ะ คือคือโดยหลักการนะฮะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะถ้าเกิดแท็กซี่วิ่งมานะ ไม่ได้เปิดไฟว่าว่างเนี่ยผู้โดยสารจะไม่ค่อยมีหวังก็จะไม่โบกอยู่แล้วก็จะไม่เรียกอยู่แล้วก็นึกว่ามีผู้โดยสารถึง
ใช่ ครับ
ถึงไม่เปิดไฟว่างใช่ไหมอย่างน้อยที่สุดถ้าขับผ่านอาจจะใช่ไหมเอ๊ะก็ว่างนี่ทำไมไม่เปิดไฟก็อาจจะสงสัยแต่ไม่เสียความรู้สึกมากแต่ถ้าเกิดเปิดไฟว่างแล้วจอดด้วยแล้วพอคุยกันพี่ไปนี้หน่อยได้ไหมแล้วบอกว่าผมไม่ไปหรอกไกลโอ้อันนี้นี่อันนี้นี่เสียใจผู้โดยสารเสียใจถ้าเกิดเปิดไฟแล้วบอกอย่างเงี้ยนะหรือแม้แต่บางครั้งบอกไปส่งกะเราก็ยัง ก็รับได้นะแต่ก็รู้สึกน้อยใจอยู่นิดๆเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มีรถพี่เนี่ยหนูจะไปยังไงนะบางทีมันก็ไม่มีทางเลือกเลยนะฮะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยถามทางออกหน่อยนะคุณสำเร็จนะถ้าเป็นเราคิดว่าจะแก้ปัญหายังไง
อันนี้จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแก้ปัญหาก็ไม่ได้ผมว่าสุดท้ายมันก็ต้องมาร่วมกันนะครับเหมือนที่ได้ไปยื่นหนังสือที่กรมการขนส่งว่าเราต้องมาคุยกันว่าหาช่องทางแก้ปัญหากันอย่างไรในปัจจุบันนี้แท็กซี่มันเยอะเกินไปผมที่มองดูนะครับ
ค่ะ อืม
ปริมาณแท็กซี่มันเยอะเกินไปแล้ววิธีการคัดเลือกคนมาขับเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ไม่ถึงกับ ได้คนขับที่มืออาชีพใช่ฮะอันนี้ก็ต้องหาช่องทางหาวิธีการที่จะทำอย่างไรให้เป็นคนขับแท็กซี่แบบมืออาชีพจริงๆมาให้บริการนะครับ
มีมาตรฐาน ดิฉันสงสัยนะคะประเด็นที่นำเสนอท่านผู้ชมที่เคารพร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส แสดงความเห็นเข้ามาได้นะหนึ่งแท็กซี่เยอะเกินไปแท็กซี่เยอะเกินไปแล้วเกี่ยวอะไรกับการปฏิเสธผู้โดยสารดิฉันสงสัยนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบนะ
ครับ
กับสองก็คือมาตรฐานคุณภาพคนขับแท็กซี่ถ้ามีคนขับแท็กซี่ถ้ามีคุณภาพจะไม่ปฏิเสธผู้โดยสารเหรอ
ก็อาจจะมีน้อยในในเมื่อเขารักในอาชีพแล้วก็คิดว่าประกอบอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวเขานะครับผมเชื่อ
เขาก็จะสู้รับ
ผมเชื่อว่ายังไงก็อาจจะน้อยที่สุดถ้ามีเหตุผลที่ต้องต้องปฏิเสธจริงๆก็ต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนั่นนะครับ
อ่ะอันนี้รับได้นะแต่ว่าข้อแรกคุณวิทูลที่บอกว่าแท็กซี่เยอะเกินไปแล้วแท็กซี่เยอะมันเกี่ยวอะไรกับการปฏิเสธผู้โดยสารแทนที่แท็กซี่เยอะจะรีบรับผู้โดยสารเพราะผู้โดยสารไม่ได้เยอะขึ้นแท็กซี่ควรจะรีบรับพวกเราสิแต่ก็ยังคงเล่นตัวนิดๆอยู่เหมือนเดิม
ก็ตามที่ผมเรียนนะครับปัญหามันถูกหมักหมมมานานและไม่รับการแก้ปัญหาแล้วก็ไม่มีเวทีในการที่พูดคุยกันด้วยความจริงใจนะครับทุกคนก็จะเอาผลประโยชน์ของของตนเองเป็นตัวตั้งผลสุดท้ายคือผู้ที่ไม่มีโอกาสหรือเสียโอกาสก็คือผู้ใช้บริการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่มีโอกาสมาสะท้อนว่ามุมมองเขาเป็นอย่างไรนะครับมันจึงไม่ถูกการแก้วันนี้ถ้าพูดถึงเฉพาะประเด็นในเรื่องของถ้าจำนวนรถแท็กซี่มันมันมากไปลดจำนวนก็วันนี้จำนวนมีให้เลือกขนาดนี้ยังปฏิเสธถ้าลดลงไปหมื่นคันถามว่าไม่จะไม่ปฏิเสธกันมากขึ้นเหรือเพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ไม่ได้
ใช่ อืม
ตอนแรกพวกเราก็เชื่อนะครับว่าค่าโดยสารเป็นตัวกลไกในการที่ทำให้เกิดปฏิเสธถ้าเพิ่มอัตราค่าโดยสารให้เกิดความยุติธรรมเนี่ยแท็กซี่แทนที่จะปฏิเสธแล้วก็ต้องมาแย่งกันรับผู้โดยสารแน่นะครับเพราะเขาจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่มันตอบโจทย์ไม่ได้เวลาเจอเขาถามมาว่าถ้าขึ้นค่าโดยสารแล้วจะไม่ปฏิเสธ ยังจะปฏิเสธอยู่หรือไม่เราตอบไม่ได้เราจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นคงไม่ใช่เรื่องค่าโดยสารอย่างเดียวมันต้องมีหลายเรื่องแล้วล่ะ
อืมก็ ใช่ใช่
จึงต้องนำทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาระดมกันจะครั้งเดียวไม่จบสองครั้งสามครั้งแต่ต้องตอบสังคมให้ได้นะครับว่า
ค่ะ
เรื่องนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรแล้วถ้าแก้แล้วผลมันคืออย่างไรแล้วจะมีผลกระทบถึงใครบ้าง
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบการหรือคนขับหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ายังไม่เปิดเวทีมันยังพูดไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมามันพูดแต่ละมุมแต่ละมุมในช่วงของใครจะได้ประโยชน์นะครับ
ค่ะเข้าใจการหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะทีเดียวนะคะเพราะว่า คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะถ้าหากว่าพูดคุยกันมันก็คือถามปุ๊บมันหาคนตอบได้ถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดพูดคุยกันเป็นบางฝักบางฝ่ายเวลาที่ตั้งคำถามอ้าวคนตอบไม่อยู่จะว่าอย่างไงและสิ่งที่น่าดีใจนะท่านผู้ชมก็คือกลุ่มคนที่ถูกกล่าวถึงนะคะก็คือโชเฟอร์แท็กซี่อุตส่าห์แสดงตัวขนาดนี้ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่อยากจะแก้ปัญหาคราวนี้ต้องมาดูภาครัฐกันบ้างทางกรมการขนส่งทางบกนะฮะท่านผู้ชมครับท่านอธิบดีสมชัยสิริวัฒนโชคนะคะท่านก็ชี้แจงนะคะบอกว่าตามที่กรมการขนส่งทางบกได้เร่งแก้ไขปัญหาการร้องเรียนรถแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารโดยมีการจัดผู้ตรวจนะเป็นผู้ตรวจของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยออกไปตรวจตามจุดต่างๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลติดป้ายประชาสัมพันธ์ห้ามผู้ขับรถแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารพร้อมระบุโทษอีกทั้งตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ตามจุดให้บริการแล้วนะคะล่าสุดกรมการขนส่งทางบกได้เชิญผู้ประกอบการสหกรณ์แท็กซี่ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลมาร่วมหารือปัญหาดังกล่าวด้วยนะคะแล้วก็ ขอความร่วมมือให้เข้มงวดตรวจสอบในการออกใบอนุญาตขับรถสาธารณะบัตรประจำตัวผู้ขับรถและจะทำประวัติผู้ขับรถแท็กซี่เพื่อสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลกรณีที่ผู้ขับรถแท็กซี่กระทำผิดแล้วก็ยังมีการประชาสัมพันธ์ห้ามผู้ขับรถแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารระบุโทษด้วยนะฮะพร้อมระบุโทษเพื่อร่วมรณรงค์ป้องกันปัญหาการปฏิเสธผู้โดยสารซึ่งผู้ที่ประกอบการสหกรณ์แท็กซี่ยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้ให้บริการนะคะทั้งนี้ได้มีการเตรียมนะคะเตรียมเพิ่มโทษในกรณีผิดซ้ำด้วยการพักใช้การเพิกถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะตามลำดับหากบัตรประชาชนเอ่อขอโทษค่ะหากประชาชนนะคะพบรถแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารแจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะหนึ่งห้าแปดสี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ระบุรายละเอียดหมายเลขทะเบียนรถวันเวลาสถานที่ชัดเจนเพื่อความสะดวกในการติดตามตรวจสอบผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายทำวิธีนี้ช่วยได้ไหม
ก็ด้วยความเคารพนะครับ ทุกคำพูดที่ท่านอธิบดีนำเสนอข่าวไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ทำมาแล้วทั้งหมด
แต่ก็ไม่ได้ผล
แต่ตอบได้หรือไม่ว่าวันนี้ใช่หรือไม่เช่นเจ้าหน้าที่จะเพิ่มเจ้าหน้าที่นะครับวันนี้ถามว่ามีเจ้าหน้าที่เท่าไหร่แล้วการเพิ่มเจ้าหน้าที่ต้องรอตั้งงบประมาณเมื่อไหร่จะเท่าไหร่นะครับวันนี้เนี่ยแท็กซี่เนี่ยเจ็ดหมื่นกว่าคันที่ให้บริการอยู่ในเขตกรุงเทพถ้าเอาคันละสิบเที่ยวแต่วันนึงเนี่ยเขาวิ่งกันสิบห้าเที่ยวสิบเจ็ดเที่ยวนะครับแค่เอาคันละสิบเที่ยวเนี่ยนะครับก็คือเจ็ดแสนกว่าเที่ยว
ตรวจไม่ทัน
แล้วแทบทุกเที่ยวมีการปฏิเสธหมดเนี่ยเจ็ดแสนกว่าเที่ยวเนี่ยถามว่าเอาเจ้าหน้าที่จำนวนเท่าไหร่เอากล้องวงจรไปติดเท่าไหร่สิ่งที่พูดมาเนี่ยคือมันไม่ได้เราจึงได้มามาให้ความร่วมมือนะครับแต่ว่าถ้าไม่เชื่อและยังใช้มาตรการสิ่งที่พิสูจน์ก็คือประชาชนจะพิสูจน์เองว่าถ้าใช้มาตรการทางตามที่อธิบดีพูดหรือเพิ่มโทษตอนนี้ถ้าปรับพันหนึ่งให้ปรับเป็นแสนหนึ่งก็ได้แล้วดูว่าอีกสามเดือนดีขึ้นหรือไม่แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็นำเรียนอธิบดีเลยว่าต้องทบทวนความคิดแล้วกลับมาว่าไม่เคยมีครั้งใดเลยที่ผู้ประกอบการหรือสหกรณ์เนี่ยยื่นมือเข้าไปให้ความร่วมมือได้ถึงขนาดนี้แต่ถ้ายังปฏิเสธ ก็รอให้ประชาชนพิสูจน์เองนะครับ
ค่ะคือในส่วนของภาคประชาชนเองพอเราได้รับรู้นะคะถึงโชเฟอร์แท็กซี่เองความจริงหลายท่านจะคิดยังไงรู้ไหมคะท่านผู้ชมจะคิดว่าเฮ้ยอันนี้มันเสี่ยงต่อแท็กซี่นะ เพราะว่าเหมือนกับแท็กซี่เป็นเป็นผู้ที่ก่อเหตุนะฮะปฏิเสธแต่ในการที่โชเฟอร์แท็กซี่เหล่านี้เสนอตัวเข้ามาที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะว่าน่าจะแก้ได้จริงๆฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งทางบกก็ตามหรือว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีหรือแม้แต่ในวงสนทนาจะมีตัวแทนของผู้บริโภคคนใช้รถแท็กซี่มานั่งด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าจะได้หาวิธีทางออกที่แก้ปัญหาแล้วไม่สามารถที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้อีกเราอยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะก็คือมีข้อสรุปมีข้อยุติจริงๆนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเราก็จะติดตามความคืบหน้าดูนะคะว่าในเมื่อฝ่ายโชเฟอร์แท็กซี่เขาแสดงเจตนารมณ์อันดีเช่นนี้ภาครัฐจะดำเนินการยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมการขนส่งทางบกก็ดีนะทางกระทรวงคมนาคมท่านรัฐมนตรีนะท่านจะมีดำริคิดเห็นยังไงนะคะมาแล้วค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านอย่างยิ่งนะขอบพระคุณค่ะ ช่วยกันนะคะสิ่งใดที่จะทำให้สังคมดีขึ้นเราต้องช่วยเหลือกันค่ะเดี๋ยวในช่วงของสถานีมีดีมาบอกนะคะน้องแบงค์ชาติพัฒนากุลการกิจรออยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูครับช่วงสถานีมีดีมาบอกนะครับเรื่องราวดีๆในวันนี้เกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยท่านได้ใช้เวลาว่างหลังจากเสร็จกิจของสงฆ์แล้วมาช่วยเหลือสังคมด้วยการเป็นพระกู้ภัยนะครับทำไมหลวงพ่อท่านนี้ถึงเป็นที่รักของคนในชุมชนเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านช่วงนี้พักชมข่าวเบรก สิบห้านาฬิกากันก่อนนะครับจบข่าวเบรกกลับมาติดตามได้ในช่วงสถานีมีดีมาบอกครับ
สวัสดีครับติดตามทันข่าวจากไทย พี บี เอส เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดน่านนะครับหลังถูกน้ำป่าพัดบ้านพังเสียหายกว่า ยี่สิบ หลัง และมีผู้สูญหาย หนึ่งคน เจ้าหน้าที่องค์กร